เบลลาพูดเรื่องความรักค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ารักไปไม่รอดค่ะ ทางทีมงานจะพาทุกท่านมาชมเรื่องราวของสาวเบลล่าและหนุ่มเวียร์กัน หากพูดถึงคู่นี้แล้วก็โอ้โหแฟนคลับเนี่ยกรี๊ดกันและก็อิจฉาสาวเบลล่ากันไปมากๆเลยแหละค่ะ เพราะว่าพี่เวียร์เองเนี่ยโหเรียกได้ว่าดูแลสาวคนนี้ดีมากๆเลย จากที่ทราบกันดีว่าเธอนั้นมีคู่จิ้นเยอะมากค่ะ ด้วยฝีไม้ลายมือการแสดงที่แบบเต็มที่ไม่ว่าจะแสดงเรื่องไหนก็การันตีด้วยรางวัลที่ได้รับมาอย่างมากมายเลยละค่ะ ล่าสุดนี้คนดูที่เป็นแบบว่าแฟนคลับทั้งหลายเนี่ยออกมาคอมเมนต์กันเยอะค่ะ เพราะว่าหมอดูคนหนึ่งออกมาทำนายเกี่ยวกับการแต่งงานของสาวเบลล่า โดยเขาบอกว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้าสาวเบลเองจะได้แต่งงานแน่นอน แต่ว่าผู้ชายเนี่ยอาจจะไม่ใช่หนุ่มเวียร์ในอนาคตทั้งคู่อาจจะเลิกลากัน และทำให้สาวเบลล่าพบกับชายคนหนึ่งในเรื่องบุพเพสันนิวาส เรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวของการทำนายที่สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับอย่างมาก ยังไงก็คงต้องรอติดตามกันค่ะ